ครับตอนนี้เรามาอยู่กับผู้สมัครประกวดเอ่อออดิชั่นเนาะไมค์ทองคำอยู่ที่อำเภอโนนสูงของเราเองครับอยู่หน้า CJ more ครับศาลเจ้าโนนสูงนี่ครับกำลังกำลังแบบเขาคิวรอหลายหลายครับตอนนี้ก็ตอนเย็นก็จะมีขึ้นเวทีครับผ่าน เป็นไงเบิ่งเป็นไง คนกันไหนลูก
คนโคราช
คนโคราช
นนไทยนน
นนทไทยนางคนคนกันไหน
โนนไทย
อันนี้ล่ะ
นนไทย
ประกวดเรียบร้อยเบอร์ไอสี่แปดเบอร์ไอสี่เก้าเบอร์ไอสี่หกเนี่ยเอ่อตอนนี้อีกหลายไหมอีกหลายไหมอีกหลายคนไหม
น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือไม่น่าจะไม่กี่คิวเพราะว่านับถึงสี่โมงเย็น
เนาะ แต่นี่พอเขารอบไปถึงจะขึ้นเวทีใช่ไหม
ใช่ครับคัดเอาแค่สิบคน
โอเคสิบคนประมาณจักโมงจักยาม
ใช่ เอ่อเห็นก็บอกประกาศสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นก็จะถึงเลยเนาะเนาะ
ใช่ครับอีกไม่กี่นาทีรอรุ่น
เนาะที่นี่ก็เราคืนแล้วก็มีพิธีกรไอมีนักร้องมาคนตัดสินใช่ไหม
ใช่ครับมียิ่งยงมาเนี่ย
โอเค ยิงยงมา
ยิ่งยงแล้วก็หลิวแล้วก็พลอย
เอ่อแล้วก็ประมาณนี้เนาะอ่ะขอออเดิร์ฟหน่อยสาวๆนี่นะครับคนนนไทยทั้งหมดเลยนี่ลูกเนี่ย
ก็มีมีที่อื่นมาด้วยในจังหวัดอื่น
เอ่อ คือเหมือนกับจังหวัดอื่นในภาคอีสานนะ
ใช่ใกล้เคียง
มาลงมาอีกยังงงของแท้โนนสูงของแท้เลยเอานั่งลองเพลงไง
ต้นต้นทั้งนี้นึง
อ่ะเราลองเพลงเอาคนนี้ก่อนก็ได้
ขึ้นต้นนิดนึง
ลอง
ลองลองอายแสงนีออน
ลองไอลูก
อายแสงนีออน
อายแสงนีออนของใคร
นิดนึง
ของพุ่มพวง
อ่ะลองลองเริ่มเริ่มสักท่อนทั้งท่อนนะ
แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ดูเรื่องวิไลแสงสุขใสนุ่มอ่อน
โอ้
เนี่ยคนนี้บ้างคนนี้บ้าง
ทำไมเพราะนี่โอ้โหของแท้เลยเนาะไม่ต้องใช้ดนตรีเลยเนาะลูกนี่ครับ
อันนี้ลูกสาวอันนี้หลาน
ลูกสาว อย่าอนางชื่ออายลูกอันนี้น้องเรียนชื่ออะไรชื่อเรียน
ชื่ออันแอม
เอมมี่เอมมี่
เอมมี่เอมมี่ย่าอ้าวคนงามเด็กหน่อยนางชื่ออะไรชื่อเอิญ
มียา
โอลีฟ
โอลีฟโอลีฟลองเพลงอายเนาะลองให้ครูฟังหน่อย <laughs> นี่ครูนี่นี่
ตอนทำนาชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อก็เฟื่องเรืองรือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออเออเอยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว
โอเค โอ้แต่ละคนคนไทยเสียงดีเนาะน่าอันนี้เรียนอยู่กันไหนจบยัง
เรียนอยู่หนองกก
โรงเรียนบ้านหนองกก
หนองกกตำ
บุญเกียรติสงเคราะห์
ตำบลอ้าย
ตำบล ตำบลหนองหอย
หนองห้อยอยู่นนไทยอยู่ไหน
หนองหอยพระทองคำเนี่ย
อ๋อไปทางภาคคำอ่าอันนี้อยู่ปไหนลูก
อันนี้อยู่ปสาม
อ่า นางล่ะจบยัง
อยู่ปหกค่ะ
อยู่มหก
ป
ปอปอ
อยู่ปหกทำไมตัวใหญ่เท่าล่ะ <laughs> อ่าลองเพลงไอ
ไม่คันมาก
อ่าลองขึ้นตั้งหน่อยดู
เอิงเอิงเอิง เอย เสียงเขา
โอเค
ได้ฟัง
โอ้โหเสียงรบกวนคืนโอ้โหโอ้ยพอทุกคนเลยแถวโน้นไทยมาไว้ อ้อมไปรอบกัน
ไม่รู้
ก็สู้ลูกไม่ได้
พามาพามาอย่างเดียว
เนี่ยดีใจก็คนนนไทยครับทำเสียงเพราะดีก็มาหลายๆจังหวัดเนาะ โอเคครับก็ให้เขารอบเด้อนี่ความหวังเพื่อจะได้ไปอยู่กรุงเทพ <laughs> สวัสดีครับอันนี้ก็อยู่ที่ตอนนี้กำลังประกวดอีกหลายหลายคน
น่าจะ
ก็เป็นร้อยไปตอนนี้แปดสิบอย่างที่เขาบอกประมาณแปดสิบ
อู้เยอะมากครับเยอะมากเป็นร้อยหลายร้อยคนเลยแหละ
เนาะ เหมือนภาคอีสานมารวมก็บัตรเอง
ใช่ครับ
เอาโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ สวัสดีก็ อันนี้ก็มาดู ตอนนี้กำลังออดิชั่นอยู่ครับ โอ้ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ
จะไปด่ายังไงเนาะ
ครับขอบคุณครับตอนนี้สี่โมงห้าโมงห้าโมงก็ทยอยขึ้นแล้วเนาะเวที
สี่โมงประกาศผล